สวัสดีครับพี่น้องชาวไอคลาสแปดทุกท่านนะครับวันนี้เข้าสู่โมดูล ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่งเป็นโมดูลการเตรียมตัวละนะครับเราเตรียมมาเตรียมพร้อมมันก่อนก่อนที่จะไปลุยเนื้อหาจริงในวันพรุ่งนี้นะครับเรามารู้ก่อนนะครับก่อนที่ไปลุยคลาสนี้มีสิ่งสำคัญที่ควรรู้อะไรบ้างนะครับมีเอ่อข้อควรรู้ห้าประการนะครับที่คุณจะต้องตระหนักไว้นะครับข้อแรกคุณต้องมี Product นะครับ <laughs> นะครับนี่เป็นเรื่องที่ถามกันหน้าเพจนะครับแล้วผมปฏิเสธไม่ให้เข้าหลายคนมากนะครับก็คือมีคนมาถามว่าเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่มี Product อะสามารถมาเรียนได้ไหมแล้วจะได้แล้วแล้วออกไปจะได้ Product ไหมเฮ้ยผมบอกก่อนนะชื่อเพจคือเออชื่อคอร์สนี่คืออะไร one million launch ถูกปะเปิดตัว Product ไม่ได้มีเรื่องของการสอนการทำเพจไอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องของการสอนทำ Product เลยนะมันคือการเอา Product ที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย มาเปิดตัว มาเอาวิธีการเปิดตัวที่ผมสอนเนี่ยไปใช้ให้มันพีค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไม่ไม่มี Product อะถ้าตอบตามตรงเรียนได้ไหมเรียนได้ครับคือคุณจะได้รู้ step และวิธีแต่ว่าจริงๆแล้วอะการเรียนรู้มันเกิดจากการลองทำไงนะครับและคลาสนี้แม่งแม่งเป็นเวิร์กช็อปถูกไหมมันเป็นเวิร์กช็อปที่คุณจะได้ลุยไปวันต่อวันซึ่งผมจะมี step ให้คุณได้ลองไปทุกๆวันมีการบ้านให้คุณทำทุกๆวันอะนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ยคุณไม่มี Product สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะแบบเออแล้วเขาทำตาม step แล้วคุณจะเอาอะไรมาเป็นตัวทำนึกออกปะคุณไม่มีของมาให้ทดลองอะคุณจะทำมันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาว่าถามว่าเฮ้ยถามว่ามาเรียนได้ไหมได้ถ้าคุณจะเก็บเอาเป็นความรู้ นะครับผมบอกแล้วจริงๆหลายๆคนผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ไปสัมมนามานะครับไปสัมมนาคุณลองเช็คตัวเองนะอะไรที่สัมมนาไหนที่คุณกลับไปบ้านแล้วคุณไม่ได้ทำทันทีนะคุณจะไม่ได้ทำมันแล้ว <laughs> ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นนะครับผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ในคลาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังไม่มี product ผมแนะนำเลยนะ ผมแนะนำให้คุณไปลองเข้าไอคลาสเจ็ดก่อนเลยเพราะว่าอย่างน้อยนะวันนี้คุณยังไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรแต่ถ้าคุณเข้าไปในไอคลาสเจ็ดไอคลาสเจ็ดมันเป็น expert business ไงเอาสิ่งที่ถนัดที่อยู่ในตัวที่คุณมีอยู่แล้วคุณไม่ต้องหาที่ไหนเนี่ย เอามาเป็นประโยชน์ให้ผู้คนนะครับแล้วก็ผู้คน win-win นะครับแล้วก็เป็นรายได้นะครับเขาได้ความรู้จากคุณคุณก็ได้รายได้นะครับซึ่งมีพี่ๆน้องๆในที่ตามมาจากไอคลาสเจ็ดหลายคนเนี่ย ตอนแรกไม่รู้เลยว่าจะทำคลาสเกี่ยวอะไรพอเข้าไปในคลาสปุ๊บร้อยกว่าคนสามารถทำคอร์สได้ในเวลาประมาณสิบวันอะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่มี product นะคุณจะไปกับเพื่อนได้ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผมแนะนำให้คุณไปลงไอคลาสเจ็ดแล้วก็รีบปั๊มเลยนะครับเพราะพี่ๆน้องๆในคลาสเจ็ดมีหลายๆคนเพิ่งเข้าไปแป๊บเดียว สามสี่ วันสามารถทำ product ได้นะครับเพื่อที่คุณจะได้มา test มาลอง step กัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรมี product นะครับเพราะไม่มีเนี่ยคุณจะถามได้มั่วมากอะนึกออกปะคนที่ถามเพราะมโนกับถามเพราะทำจริงนี่ไม่คนละเรื่องนะคือว่าถ้าคุณถามเพราะมโนเนี่ยคุณจะไม่ได้คำตอบที่แท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สำคัญ product คุณคุณควรจะต้องมีนะครับ ข้อสอง Product ชนิดไหนล่ะ สินค้าชนิดไหนล่ะที่เหมาะกับคลาสนี้ Expert Business เหมาะ ผมกล้าพูดเลยว่า Expert Business เหมาะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณอย่าลืมดิผมบอกแล้วว่าผมจะเอาโมเดลนะครับ การทำธุรกิจของผมเนี่ย ที่ผมสามารถสร้างคลาสออนไลน์นะครับ มีรายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน สิบ ล้านบาทในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีนะครับ เพราะว่าผมทำอะไร ผมทำ Expert Business เพราะฉะนั้นใครที่ทำ Expert Business Expert Business คืออะไร เอาสิ่งที่ถนัดมาเป็นธุรกิจ นั่นก็คือเอามาถ่ายทอดในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหนังสือ e-book ออนไลน์คอร์ส สัมมนา one on one coaching ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับการสอนพวกนี้ คุณได้เต็มๆนะ เพราะคุณได้โมเดลตั้งแต่คนธรรมดาทำมาจนเป็นคอร์สระดับประเทศที่มีมูลค่าระดับ สิบ ล้านเนี่ยนะครับ คุณจะสามารถเอาไปใช้ได้เต็มๆนะครับ Expert Business เหมาะใช้ได้ทุกชนิด นะครับ ถ้าคุณขายออนไลน์นะ แล้วก็เจ้าของแบรนด์นะครับ เจ้าของแบรนด์สมมุติวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณมีสินค้า ทุกชนิดใช้ได้หมด ทุกประเภทนะครับ ใช้ได้หมด ยกเว้นข้อเดียวคือของก๊อปปี้ นะครับ ถ้าคุณสร้างของของก๊อปปี้อ่ะคือคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไปสร้างแบรนด์ไม่ได้อะนึกว่ามันสร้างแบรนด์ถาวรไม่ได้อะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ว่าคุณจะทำเอ่อทำเสื้อผ้านะครับเอ่อเสื้อกางเกงรองเท้า หมวก ครีมเป็นยี่ห้อของตัวเอง อันเนี้ยเอาไป adapt ใช้ได้นะครับ ถือว่าเหมาะอยู่ นะครับ ตัวแทนจำหน่าย อันนี้เป็นเรื่องที่ถกถามเข้ามาเข้ามาเข้ามาเยอะมากนะครับ ตัวแทนจำหน่าย เหมาะไหม ถ้าวันนี้คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทย อย่างเช่น ในกรณีที่คุณเป็นคนเอ่อ เป็นคนนำเข้ากระเป๋ายี่ห้อนี้ แต่เพียงยี่ห้อเดียวเนี่ยคนเดียวในประเทศไทย ถ้าคนจะซื้อกระเป๋ายี่ห้อนี้ต้องซื้อคุณ หรือว่าครีมยี่ห้อนี้คุณโคกับเจ้าของเขา แล้วคุณก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงเจ้าเดียว ที่มีสิทธิ์จำหน่ายได้ อันเนี้ยเหมาะกับคลาสนี้ นะครับ เพราะว่าอะไรเราเรียนการ launch product ไง เราเรียนการเปิดตัว product สิ่งที่ทำให้คุณดังได้ สิ่งที่ทำให้พีคได้มันก็คือ product ถูกไหมวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำ product ให้มันพีคอะ ถูกไหมเราจะมาทำ product ให้มันพีคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือถ้าเกิดคุณทำ product พีคได้ สิ่งที่ตามมาคนรู้จักถูกไหมคนรู้จักแล้วไงอยากใช้สินค้าสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้น คนก็ต้องซื้อกับคุณ เพราะว่าคุณจำหน่ายจะเพียงเจ้าเดียว นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับคำถามคือถ้าเกิดคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวเนี่ย คุณจะมีแบบศักดิ์เสมือนกับเจ้าของอะนะครับ คุณจะมีลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสามข้อเนี้ยใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่ อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อที่คนถามเข้ามาคือ เฮ้ย แล้ววันนี้ฉันเป็นตัวแทนจำหน่ายหลายๆเจ้าอ่ะ ฉันจำหน่ายเออครีมยี่ห้อเนี้ย ซึ่งแม่งมีคนจำหน่ายอยู่อีกเป็นร้อยคนเลย มีเอ่อขนมยี่ห้อนี้มีคนจำหน่ายอีกเป็นสิบคนเลย เนี่ย ฉันจะเอาไปใช้ได้ไหมนะครับ ผมต้องบอกนะครับว่า คอร์สเนี้ยมันเรียนการเปิดตัว Product มันคือวิธีการเปิดตัวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ถ้าวันนี้คุณทำให้ Product มันดังได้ คุณจะขายได้แน่นอนอ่ะพูดง่ายๆถามว่าถามว่าได้ไหมได้คุณคุณจะมียอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่สิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ป่ะมันเหมือนกับวันนี้คุณไปเอ่อไปขายครีมยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งแม่งมีคนอีกเป็นร้อยเลยนะครับที่ขายครีมยี่ห้อนี้คุณก็ทำครีมคุณเอาวิธีการโปรโมทขึ้นไปเนี่ยเอาไปโปรโมทซึ่งเจ้าของแม่งอาจจะทำได้ไม่ขนาดคุณนึกออกป่ะเจ้าของอาจจะโปรโมทได้ไม่ไม่เท่ากับคุณด้วยซ้ำเพราะคุณได้รู้เทคนิคที่มันทำให้มัน peak ได้ซึ่งผมจะถ่ายทอดให้คุณไปทำให้ product นั้น peak สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรยอดขายจะกระหน่ำเข้าหาคุณทันทีเพราะคุณเป็นตัวตัวแทนจำหน่ายที่ทำให้คนรู้จัก แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแม่งคืออะไรรู้ป่ะ คุณได้ทำให้เจ้าของเขาดังด้วยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งที่แม่งจะโผล่เข้ามาคือ ในเมื่อคุณไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศแล้วของแม่งมีมากมายแม่งมีมากมายแม่งมีหลายตัวแทนจำหน่ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ เขาเป็นไปได้ว่าคนที่เชื่อใจคุณคนที่เอ่อศรัทธาคุณเขาอาจจะซื้อคุณส่วนหนึ่ง แต่ มันจะต้องมีบางคนแหละแบบเฮ้ยกูซื้อกับตัวแทนใกล้บ้านกูได้กูซื้อกับที่นี่ก็ได้กูซื้อกับที่นู่นก็ได้เฮ้ยร้านนี้ถูกกว่า นี่นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอแน่นอนนะเพราะอะไรเพราะการเป็นตัวแทนจำหน่ายสมมติมีร้อยอันคุณขายคุณขายดีอยู่คนเดียวสิ่งที่ตามมาคนอื่นขายไม่ดีเขาทำไง ตัดราคา เพราะตัดราคาเนี่ยทุกอะไรจะเกิดขึ้นหมายความว่า เป็นไปได้สูงที่คนจะไปซื้อคนอื่น ในอนาคต นี่คือสิ่งที่เป็นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปอยู่ในเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทที่แม่งไม่มีการควบคุมราคานะคุณตาย นะครับแต่ต่อให้มีการควบคุมราคาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบัฟกันอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้คุณลองคุณขายไม่ดีดิคุณคุณเข้าไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่คุณเห็นเขาขายดีคุณเข้าไปว่าวันแรกคุณขายไม่ดีสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำนะที่ไม่เคยเรียนการขายมาส่วนใหญ่ทำคืออะไรบัฟราคา บัฟสู้อ่ะเพื่อเอาตัวเองให้อยู่รอดสุดท้ายไอ้ตัวใหญ่มันก็ต้องลงมาบัฟสู้กันอีก นะครับ Red Ocean เกิดขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่คนเป็นตัวแทนจะเจอนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำอ่ะผมเคยเจอมาสมัยตอนที่ผมทำขายรถอ่ะผมทำงานขายมาเป็นสิบปีอ่ะผมรู้ดีว่าปัญหาเนี่ยมันไม่เคยแก้ได้อ่ะ นึกออกปะปัญหาตัวแทนแต่ละ dealer เนี่ยถูกปะจำหน่ายเต็มไปหมดในเมื่อรถมันก็เหมือนเหมือนกันทุกอย่างมันก็เหมือนเหมือนกันที่จริงมันก็ซื้อที่ไหนก็ได้นี่หว่าใครที่ให้แคมเปญดีกว่าเขาก็ไปปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราเอาชนะข้อนี้ได้ลำบากมากนะครับผมทำสิบปีเนี่ยยังไม่มีใครชนะข้อนี้ได้จริงๆจริงๆจังๆเลยที นะครับนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้คุณทำครีมนะครับก็ผลอย่างที่บอกไปคุณทำให้ดังได้นะครับคุณจะขายดีในช่วงหนึ่งเลยนะครับแต่สักพักหนึ่งมันจะมีตลาดเข้ามามันจะไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับตราบใดที่คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับมันจะไม่สู้ลักษณะที่คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวนะครับอย่างยกตัวยกอีกยกอีกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีคุณเป็นเอ่อคุณเป็นเจ้าของเซเว่นอันเล็กๆอ่ะนึกออกปะเซเว่นแม่งมีเป็นหมื่นเจ้าคุณไปคุณไปเออเขาเรียกว่าอะไรไปเซ้งหรือวะหรือว่าอะไรสักอย่างไปซื้อแฟรนไชส์เซเว่นมา คุณซื้อถามว่าคุณจำเป็นจะต้องออกมาโฆษณาปะมันไม่มีคนทำแฟรนไชส์ออกมาโฆษณาตัวเองถูกปะ ถูกปะวันนี้คุณแบบเฮ้ยเซเว่นปากซอยลาดพร้าวเปิดแล้วคำถามคือคนรู้แล้วยังไงต่อเขาก็ไปเข้าสาขาอื่นอยู่ดีเขาไม่มาสนใจในเรื่องของมันขายกันนี่คือลักษณะของการเป็นตัวแทนนะครับมันจะมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไปอยู่ในตัวแทนที่ดีนะ คุณจะอยู่ได้นะครับแต่ถ้าคุณไปอยู่ในตัวแทนที่ไม่ดีนะสักพักมันจะ red ocean นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นดูดีๆข้อนี้ฝากไปนิดนึงคือดูดีๆนะครับและ นะครับผมบอกแล้วว่าไอ ตัวแทนถ้าเป็นลักษณะตัวแทนเนี่ยคุณจะเจอข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณจะได้ยอดเพิ่มไหมคุณจะได้ยอดเพิ่มแต่ คุณจะทำได้ไม่เท่ากับคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวหรือว่าลักษณะของเจ้าของ นะครับเป็นเจ้าของทำเองเป็นเจ้าของแบรนด์มาทำเองนะครับเพราะเพราะข้อจำกัดที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ แต่พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับเพราะไอเดียที่ ผมบอกพี่น้องผมเอามาบอกพี่น้องในวันนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในอนาคตแน่นอนเพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าพี่น้องอ่ะที่อยู่ในนี้ทุกคนอ่ะไม่ได้คิดจะไปเป็นตัวแทนชาวบ้านเขาตลอดชีวิตหรอกซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นถูกไหมไปลองทำการตลาดไปลองทำอะไรมาปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ย เมื่อวันหนึ่งที่เราพร้อมทำงานตลาดเป็นนะครับดูแบรนด์เป็นทำสินค้าเป็นปุ๊บวันนั้นเราก็ไปทำแบรนด์ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดใครใครที่เข้ามาแล้วนะครับเป็นเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายหลายๆเจ้านะครับก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วกันที่จะได้ลองนะครับลองการตลาดลองแผนการตลาดลองวิธีการสร้างแบรนด์สร้างตัวเองไปก่อน นะครับเพื่อไปรองรับธุรกิจตัวเองในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนได้ไหมได้นะครับแต่จะเจอข้อจำกัดอย่างที่บอกนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับข้อสาม คลาสนี้เป็นเวิร์กช็อปนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันเป็นเวิร์กช็อปเราจะทำกันไปต่อเนื่องนะครับทำกันไปทุกวันผมจะมีเทคนิคที่ให้คุณไปลองทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นคุณมี product คุณได้ทดลองไปทำแน่นอนนะครับข้อสี่นะครับผมจะรีวิวนะครับทุกโพสต์ที่พี่น้องทำนะครับเพราะฉะนั้นพี่พี่พี่น้องที่เอ่อมา เพราะฉะนั้นพี่น้องทำการบ้านตามแล้วโพสต์ลงมาผมจะรีวิวทุกอันและผมคอมเมนต์ทุกอันนะครับเพราะคลาสนี้เป็น วี ไอ พี นะครับผมบอกแล้วว่ารับไม่เยอะเพราะเราจะมาบี้จริงๆนะครับแล้วก็ผมให้อีกนิดนึงนะครับ คลาสเนี่ยน่าจะจบประมาณสามสิบเอ็ดนะครับมีนาคม นะฮะซึ่งผมมองไว้แล้วว่าถ้าเกิดเอ่อใครที่สามารถโพสต์ได้น่าสนใจนะครับดึงดูดนะครับสามารถให้ win-win แล้วมันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะครับซึ่งมันจะต่างจากกับในไอคลาสเจ็ดนิดนึงนะในไอคลาสเจ็ดคือใครสร้าง product ได้ปุ๊บผมจะเอา sales page นั้นมาลงนะครับซึ่ง อันนี้จะเป็นกรณีตรงข้ามกันนะครับซึ่งถ้าผมไม่ทำแบบนั้นในไอคลาสเจ็ดอ่ะคุณจะไม่มีทางได้ทำมันจริงๆอ่ะถ้าคุณไม่ไม่ไม่ได้เรียนรู้วิธี basic อ่ะคุณจะไม่ได้เรียนรู้ขั้นคุณจะไม่มีทางได้เรียนรู้ขั้นสุดยอดอ่ะนึกออกปะคุณจะไม่มีทางเข้าใจขั้นสุดยอดของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอ่อพูดง่ายทำโพสต์ออกมาได้ดึงดูดเพราะคลาสนี้มันจะเน้นทำไปถ้าคุณทำตาม step มันจะทำได้อยู่แล้วถ้าใครทำโพสต์ออกมาได้ดึงดูดนะครับทำโพสต์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะมา win-win นะครับคนอ่านแม่งได้ประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็คุณก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมอาจจะเอาไปแชร์ที่หน้าเพจนะครับซึ่งหน้าเพจผมเนี่ยกับพี่อ่านรวมกันเนี่ยเป็นแสนไลค์ นะครับเป็นแสนไลค์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นเพจไร้สาระนึกออกปะนะครับซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ย แชร์ไปเนี่ยมันจะเป็นเป็นอะไรที่มันไร้สาระหรือเปล่าไม่ใช่คนที่ตามเพจผมส่วนใหญ่มันถูกกรองมาแล้วถือว่ากรองมาแล้วคือผมโพสต์แต่ข้อความที่มันมีแต่คนเอาจริงเอาจังกับชีวิตอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำโพสต์ได้ดีนะครับคุณทำวิธีการให้คุณค่าผู้คนได้ดีนะครับคนก็จะตามคุณไป นะครับไม่เหมือนกับโพสต์ขายนะเห็นโพสต์ขายบางคนมันจะ bullshit ไงมันจะหนีนะครับแต่ถ้าคุณให้คุณค่าผู้คนได้คุณสร้างแบรนด์ตัวเองได้ด้วยในโพสต์เดียวกันนะครับถ้าผมแชร์ไปปุ๊บรับรองว่าคนดีๆมันจะวิ่งเข้าไปหาคุณเยอะ นะครับเนี่ยนี่นี่นี่คือลักษณะนะครับข้อควรรู้ห้าประการของคลาสนี้นะครับ ก็ วันนี้เรามีเวิร์กช็อปเรามีการบ้านให้ไปนะครับก็คือใครที่ยังไม่มี product ก็ไปเตรียม product ให้พร้อมนะครับใครที่มี product ที่พร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ดูวิดีโอ preview นะครับที่ผมลงไว้ให้ก่อนนะครับสองหน้านี้ในในหน้าเพจนะครับดูแล้วก็จำวิธีการให้คล่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราไปลุยกันโอเคนะครับลุย